เออถ่ายเป็นพยานกันนะ
เออเอาก็ไปก็เอา
แล้วสิว่าตัวตี
อืม
ให้มันเห็นหัวรถน่ะ
เนาะเออเจ้าก็ถ่ายลงที่
ย้ำมาเนี่ยย้ำมาเนี่ย
มันเป็นหลักฐาน เขาบ่ต้องเถียงกันก็ได้เพราะแต่ว่ามันมีหลักฐาน
เป็นคลิปเลยล่ะนี่บ่ต้องเว้าอย่าใหญ่ห่าง
จากผมดอก
เออ
สวัสดีค่ะ
โอ้รู้แล้วรู้แล้ว
นั่น
หัวไทยเอาลูก
เออ นั่นละกะทิท่ายนี่ละ
มัดจำเด้อ
โอเคค่ะ
เออ
สองลูก
มีเครื่องบ่มีเครื่องบ่
มักตัวไหน
เครื่องที่มันพังๆมันเครื่องนี้ตัวไหนเนี่ยเครื่องหกสูบ
เรื่องหกสูบ
มักจนหล่อนหมดเลย
เครื่องเขามันเร็ว รุ่นใดที่เขาเฮ็ดบ่ได้ที่เขาแกะรหัสกล้องบ่ได้โทรบอก มีรุ่นใดที่ว่าสร้างใน
มัดจำจักบาท
บ่ได้บอกเลย
8,000
8,000มัดจำ8,000ค่ะ
อยากให้เพิ่นถ่ายเอารูปน้องเนี่ยก็ได้น้องของมึงเนี่ย เออจังมั่นใจ
เฮ็ดเท่าไหร่ สมมติว่าแมปสายเดียว
คลิปนี้หลักฐานค่ะ ติดมัดจำแล้วค่ะ หัว
แต่ว่าต้องจองคิว
คันแมปซื่อๆล่ะสมมติว่าพักเครื่องติดมีแค่แมป
แบบรถขับได้อยู่เนี่ย
รถที่ตังดอก
ถึงหมื่นบ่ สร้างไหนเลย
บอกหมู่ข่อยมันเฮ็ดบอกแจ๊ก
มาได้จังหวัด
หัวนี่ไปอยู่ที่รัตนบุรีนะคะพี่น้อง
ขายมือละอย่างสองอย่างหรือนนขายถือไรก็เขาผู้ใดก็มาเอามาเอาไปเลย
ว่าท่านหอยคนสื่อ คน
รับแต่งกองอย่างเดียว
ไปเอามาขายอีกไป
ลงสนามอีก
ขายดีป่ะนี่
อืม
ว้าวว้าวหัวงามอยู่ดอกเนาะ
เบิ่งเอาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ซ้ำเห็นนี่แหละเนาะ
อยู่กับสาวดั้มซิ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็สิให้เบิดนั่นแหละตัวใดของมันนั่นบ่เอาไว้ดอก
เออทำนี้
อืม
เดี๋ยวเบิ่งหรอครับ
เขาเอิ้นหัวหยังนี่
หัวฮิโร่หัวฮิโร่
หัวเพอเฟียเนาะ เพอเฟียบอกกันบันไดสองชั้น
มันเป็นตัวเหี้ย
เป็นหยังก่อน
เอาเอิ้น
มันก็เป็นหัวสมอง
บ่
ตัวเฟียมันบริหาร
เพอเฟียที่มีหนายักษ์กับหนาบ่ยักษ์ตัวหนายักษ์เป็นตัวรุ่นใหม่ตัวนี้เป็นตัวไอ้มันมีหนายักษ์หัวสองชั้น
เออแต่ว่ามุกข่อยก็บ่ค่อยฮู้ปานใดหรอกแต่ข่อยก็ฮู้ว่าหัวฮีโน่น่ะ
อันนี้
ทำกับพระกันต่อเองบ่
เฮ็ดเอง
เปลี่ยน
แม่
สำเร็จเป็นเดียวตัว
ยังเจ้าสิเปลี่ยนกันส้นอันตัวนี้บ่ ให้เรทเพิ่นเลย
ให้เรทเพิ่น
พร้อมเล่าไฟ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อยู่นี่กระบอกมันนี่แม่นี่
เออตัวนี้ก็
ให้เลยครับ
ตัวขับหัวเราไปโหลด
เออก็ไป
ปิดการขายค่ะ ไม่ใช่ปิดการขายปิดมัดจำแล้วค่ะ
แม่นบ่พ่อใหญ่มอเตอร์มัน
มันก็ต้อง
อีก10 วันมาเอานะคะอันนี้ หัว
โอ้คนมี
ไปอยู่รัตนบุรีเขตสุรินทร์อีกแล้วค่ะ
เนี่ยก็รถเกี่ยวของ
ช่วงนี้ไปอยู่แต่อำเภอสุรินทร์เลย
เกี่ยว
เกี่ยวเฮ็ดง่าย
ค่ะ
ตะกี้ผม สื่อเขามาใส่ผมถือก็ตัวจะปี
อืม
2500
เขาจนเหงาเลย
ครับ ก็ถือว่าเป็นวิชาเจ้าของ
อืม
ตะกี้ผมจะสอนมอไซค์
เอาเลยดิ
กรุงเทพ เปิดร้าน
มากระเบื้องนี่ใครจะได้มา
เอาช่างทำงานสิช่าง
สอมอยู่
27 27
เปิดร้านอยู่กล้วยหลังไทย
เดี๋ยวเราบนเท้าหัวนี่ไหม
จะมีเครื่องหยังเนี่ยจะมีเครื่องหยังเนี่ย
บนเท้าหัวเลยนี่
จะมีเครื่องหยังเนี่ย
ตอนนี้บ่มีเลย
ก็มี
ตอนนี้
เครื่องรถตู้ดิ
บ่มีบ่ได้
ไม่ได้เครื่องมังกรเหรอพระเจ้า
ไม่ได้เกี่ยวที่สุด
บ่ทันมีเลย
หกสูบไม่มี
เอาไปเก็บไว้เลย
แปลกแล้วหมอดำเนี่ย
เออมันถาเอาดิสิใส่
เอาหกสูบเขานี่ว่าดิ
วิโก้เพิ่นเลยเด้นี่
แชทบอก
ผมไปซื้อตอนนั้นเขาติดตัดมาเครื่องนี้
ติดมัดจำแล้วค่ะ
โอ้รุ่นนี้เหรอดิ
แม่นตัดหนีมันที่ได้เนี่ยมาได้
เออ อืม
มาหมดได้ของเอาพวกมาตามมาหมดเลย ของกลางมันอยู่
ไปลง TikTok สิเนาะ ว่าสั่งก็ลงสตอรี่
ได้กองอากาศมัน
มันต้องมาหัวมัน
กองอากาศ
ขออากาศนะ
นั่นแหละครับ
เอาไปโหลดครับกองอากาศมันก็มีซ้ำนี่แหละขาดีดหัวกองอากาศชุดนี้แหละครับยกไปเลยผมให้ไปเลย
บอกกันเองเลย กันต้น
กับกันส้นเลยนั่นกันส้นมันแค่นั้นแหละ
เนี่ยตัวใส่นะตัวเดีย
ตัวดีหัวดีมัน
ตัวไล่มาแมน ตัวยกขึ้นเดี๋ยวถอดลง
หัวยังใหม่ๆอยู่เลยนะพี่น้องนี่
นี่บ่
แม่นี่แหละของมัน
หาไซส์ได้เนาะ 45,000 สภาพ
เบิ่งแต่ทะเบียนนี่มันออกอยู่นะ แต่มันก็ง่วงแค่นี้น้อยเดียวนะ
สภาพนี่45,000นะคะ
มันงอมาต้องเขาไหมไม่ใช่
ไอ้ดอกเนาะ เรื่องมันนี่ล่ะ
ขั้นนี้เครื่องแก๊ส
ไม่แก๊ส
ขมิ้นนะ
ขายไปเท่าไหร่
ขายไป30,000
35,000
เขาก็ซื้อไป
ให้แต่
ให้เบิดเลย
ถังอีกเก้าถังให้เบิดเลย เขาไปฟาดอีก15,000เขาก็ตัดถึงเขาจมไป
เข้าไปลง
ธรรมดาต้องความสามารถของเขาเขาบ่ว่ากันดอก
นั่นแหละ นั่นแหละ
การซื้อขายก็
เขาพอใจขายสำนีนะ
เงี้ยเขาก็เฮากะว่าเฮาเอาตำนี้เขาก็ต้องมีกำไรเขาจังซื้อได้
แมน เขาก็พอใจเขาก็พอใจในสมีของเขาเขาก็
อืม
เขาก็บ่ได้ยากกับเราเลยเขามาจัดการเองหมดเลยเนาะ
อืม
คนจะใส่มาเอาเครื่อง
ราชบุรีเนี่ยมันปู
นั่น
โอ้ที่มาจากราชบุรีที่ว่า
แล้วจัดการว่าที่มาก็โทรบอกสิได้เตรียมแมคโครเตรียมหยังไว้ให้นำ
ไอ้นี่เด้อลอตเตอรี่เด้อ
เดี๋ยวผมติดต่อแท้ละ
อ้าว ได้
ครับ
เดี๋ยวผมจะกินน้ำอยู่จัก 2 บาทเพื่อนนี่
น้องไส้ก็ขายอยู่
ครับ ใส่หลายปานใดต้องบอก เอาเทียหลายก็บอกลดให้ได้อยู่ให้หลายอยู่
อืม
ลดราคาไต่แปดคือแต่อยู่คันลงไม่ใช่ลงไต่แปด
อืม
คือลงนี่เสร็จ
อืม
แต่ขึ้นนี่ยากแม่นบ่ถ้าขึ้นไปแปดกว่านี่
บอกเอาเพดานสำนักกัน
อืม
อย่าไปเอาหลายหลาย
เราถือว่ายืนพื้นนะได้
เงิน
ช่วง
เพราะ
มันขึ้นเขาก็ได้น้อยอยู่เนาะพ่อลุงเออ
ได้น้อย เขาก็ต้องเห็นใจเขาเห็นใจผู้เขาขายนั่น
เขาก็ต้อง เออ บ่ต้องหากินนำกัน
ว่าเขาไปปันเนาะ
เขาไปฟังเขาต้องเห็นใจผู้เขาขาย
ไฟพัฒนามาอะไรถอดตั้งหาก
ตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะมาไม่ถึง5 นาที หอดหานาทีบ่ฮึ บ่หอดเด้เนาะ
ว่านี่ซ้อมเหมือนกับแม่นบอกลอตเตอรี่
ฮะไปแล้วเขาไปขายแล้ว
เขาไม่ขายเหรอ
เขาไปขายเราแม่นว่าแม่นว่าสิมาอยู่เนี่ย
บ่
ว่า
ว่าแล้วมันได้จองอยู่บ่
ต้องรอหลัง17
หลังนี้เกียร์
แม่น
เขาขายมันต้องเลิกจอง
หัวใหม่บ่เนาะหัวงามเนาะ
เขาจองมันบอกกับโทรหาจองวันที่17แล้ววันที่21 ได้
โอ้
เออ
เกินคุ้มค่ะถ้าผู้ใดได้หัวไปนี่เพราะว่าหัวงามอีหลีค่ะไม่ต้องทำสีก็ใช้ได้เลยไม่อายใคร
บ่ยากเดี๋ยวสิถามกันเบิ่ง
เอาแนวคัดอันนั้นไหมคัดพื้นโอ้คัดรถคัดเงาอ่ะ เห็นบ่สะอาดเลยนี่เห็นบ่
แต่กับพันมัว
ฝุ่น
แบวแล้วเนาะ
เอาปากไตเบอร์19มา
มันจะใสเหมือนแบบนี้แหละ เหมือนหกล้อ
เรื่องกับเมา มีเรื่องเพื่อนเนาะ
FC มาจากรัตนบุรีค่ะ มัดจำไปแล้ว
เอาเงินไปลงทุนมากเพื่อไหนกูเบิ่งเบิ่ง